สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ Marvel Snap ไซที่ไหนล่ะ เล่นแต่ Marvel Snap นะช่วงนี้ก็ Vanguard Zero นะฮะ ก็ตอนนี้ขึ้นปีใหม่แล้วก็อันนี้เป็นสกสมั้งถ้าจะไม่ผิดเนาะก็ จริงๆมันเป็นรูปรีไซเคิลจากปีที่แล้วนะตรุษจีนปีที่แล้วก็ รีไซเคิลมาปีใหม่ด้วยเลยเนียนๆนะครับ ก็เป็น ตู้ใหม่ ซึ่งวันนี้คุณพ่อน่าจะลงวันจันทร์เนาะก็น่าจะ ช้ากว่าวันที่คุณพ่ออัดวันหนึ่งเพราะว่า วันอาทิตย์น่าจะยุ่งๆนะครับ ก็นั่นแหละวันจันทร์ลงวันจันทร์ไปละกัน มา เดือนนี้น่าจะได้ทั้งหมด50ซองถ้าทำกิจกรรมครบ110ซองจะแลกเซลอสดากอนได้3อย่างละใบ110ซองตอน1ใบนั่นแหละ ก็จากเดือนที่แล้วที่แล้วก็มี กิจกรรมเนี่ย แลกตู้แลกตั๋วแลกซองได้นะฮะแลก GR ได้ ก็เหมือนเดิมแจก20ซองเนื้อเรื่องทุเรศมากนะฮะเนื้อเรื่องให้มา1ซองถ้วนนะครับก็ตอนนี้ทั้งหมดจะมี29ซอง มีลุ้นหวยด้วยอีก10ซองอีก5ครั้งนะฮะลุ้นหวยเชียงปีใหม่ไม่ได้เชียงใหม่ แล้วก็ เนื้อเรื่องมี1ซอง อีเวนต์เป็นอาชา แล้วก็7 clan นะฮะตู้ใหม่จุกๆที่7 clan มาตุนพ่อ น่าจะได้ sleeve มาสัก5อันดูจากทรงแล้วยังไม่ได้เข้ามาดูเลยนะเล่นไปแค่เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ ไปดูของแรกนิดๆหน่อยๆนี่ได้ sleeve อันไมโอเค ไม่แย่ถือว่าโอเคได้ sleeve อันไมนะฮะ ได้ sleeve ลูอาร์ตแด็กฟอร์สวย ได้ sleeve ชิลานุย ลินเนะที่ใครๆก็รักนะฮะ อันไมเก่งมากนะดูในตัวอย่างที่ในช่องเขาเล่นมาให้ดูนะแบบโคตรเก่ง ได้ sleeve เมสเซีย อ๋อแล้วก็ได้เคออสด้วยเนาะ โอเค ก็ อยากได้แค่รอยัลกับชาโด พอแค่นั้นนั้นอื่นไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่นะในเดือนนี้นะครับ มาดูของในร้านแรก แล้วก็มีของโคโน่นะก็คุณพ่อเห็นในกลุ่มพวก Vanguard Zero อะไรพวกนี้เขามีคนรับเติมของเซิร์ฟ JP แล้วก็อาจจะไปใช้บริการฝั่งนู้นก็ได้นะเพราะว่า เติมเองไม่ได้นะอ๋อนี่มีโปรโมชั่น50ซองนะ 8,000 เยน 8,000 เยนก็เท่ากับ80 ดอล80 ดอล83 2,000 กว่า 3,000 นะครับก็50ซอง 3,000 กว่าบาทก็ประมาณบล็อกญี่ปุ่นแพงกว่าบล็อกญี่ปุ่นบล็อกหนึ่งด้วย โคตรแพง ก็ เดือนที่แล้วคุณพ่อเล่นได้อีเวนต์ทั้งหมดหมายถึงว่าเล่นอีเวนต์ทั้งหมดเล่น ใช้ซองทั้งหมดของในไอ VR ไอ VP point ทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรที่ไม่ครบ เดี๋ยวให้ดูได้เลยว่าไม่ครบ อันนี้ นี่ ได้แค่128ยังไม่ได้แลกด้วย คุณพ่อ ลองเสี่ยงดูมันจะลบไหม มันไม่ลบนะครับ มันยังอยู่นะ เพราะฉะนั้นอาจจะค่อยๆทยอยทยอยเก็บจากอีเวนต์จากอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆ ซองเก่าๆให้มันครบ 150 แล้วจะแลกดอกมา ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันก็จะทยอยทยอยเก็บไปเรื่อยจนกว่ามันจะครบ 150 เพื่อที่จะแลก อันติมานะครับ มีซองตู้ใหม่คุณพ่อแลกไปแล้วแล้วคุณพ่อแลกซองตู้เก่าได้2ซอง skin รู้สึกว่าจะมี skin ของคาซึมะนี่คาซึมะแล้วก็ ชื่ออะไรนะที่เล่นชาโดว์เอ้ยที่เล่น Dark เนาะ การ์ดแรกพวกนี้ก็ยังไม่แน่ใจอัปเดตหรือเปล่า น่าจะยังนะ อ๋ออัปเดตแล้วนี่อ๋อเท่าเดิม กุญแจก็เหมือนเดิมแลกโคโน่ได้แลกโคโน่ร้านใหม่ได้ พวกนี้ไม่มีอะไรเพิ่ม อันนี้ก็เหมือนเดิม โอเค มีอันนี้ เอาไอ้ที่นี้มาแลกซองแลก sleeve ได้นะฮะ อ้าวไม่มีซองเหรอ อ๋อ ซองต้องไป จับฉลาก อันนี้เอามาแลกพวกนี้เฉยๆ สีเอามาแลกพวกนี้ได้เหมือนเดิม ก็จะเป็นพื้นหลัง wallpaper sleeve แล้วก็ display นะครับ อวตารอะไรพวกนี้ เพชร ไม่ใช่เพชร อันนี้มีลูอาร์ตเข้า มี ตั้งแต่ อะไรล่ะ ลูอาร์ต อันนี้มัน อะไรนะ ลืมไปแล้ว ยาสุยาสุยาสุยาจังนะยาจัง ก็จะเป็นลูอาร์ตกับยัดจัง แค่นี้ มาเปิดซองเลยดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรแบบอัปเดตเลยแล้วก็มีพวกของซื้อพวกนั้นที่เห็นนะ50ซอง ซองปีใหม่อะไรพวกนี้ก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตู้นี้จุกๆนะฮะ7ซอง7 clan 7 GR คิดว่าเดือนที่แล้วหนักแล้วเดือนนี้หนักกว่านะฮะ <laughs> ก็ดีตรงที่เดือนนี้คุณพ่อสามารถ craft GR ได้2ใบ เพราะเดือนที่แล้วมันค่อนข้างจะแจกเยอะมากๆก็เลยแบบแลกจับแลกจับแลกได้หมดเลยนะฮะ ซึ่งเหมือนเดิมถ้าเดือนนี้คุณพ่อเปิดได้ฟรีเดสหรือ ดักอบิสจะรีตู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ไปที่4ซองก่อน Let's go ไม่พูดทำเพลงกดทีเผลอ ถ้าแดกฟอร์หรือฟรีเดสมา รีตู้ทันทีนะครับ ไม่คิดอย่างอื่นทั้งสิ้น ฟรีเดสต้องมี2ใบนะฮะ แดกฟอร์ก็ต้องมีอย่างน้อย2ใบด้วย แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ3แลครับได้หมดทุกใบนะครับ อะไรเพียบ นี่เกลือเกลือตั้งแต่4ซองแรก เนี่ยตอนนี้กลัวมากเลยกลัวเลยรู้ไหมกลัวมันจะไม่ได้เลยเพราะว่าดวงพ่อน่าจะหมดไปตั้งแต่มาสแนปแล้วว่าเมื่อเช้าเปิดได้โน เชยเลยเปิดได้โนเชยนะฮะแบบโอ้ดวงฉัน หมดแล้วสินะ กลัวมากเลยเพราะว่าแบบเปิด2ตู้เปิด2เกมในวันเดียวกันเนี่ย อีก9ซอง เปิดได้อยู่สักเท่าไหร่ล่ะ29กับ30กว่าซอง5 30 30 40 50กว่าซองโอเคก็ถือว่า มีโอกาสกว่าทุกเดือนนะฮะเยอะกว่าทุกเดือนหน่อยนึง โอเคการันตี3 rare นะครับก็ให้ดีก็เป็นลูอาร์ตเป็น อันไมก็จะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยนะ ลิ้นเป็นไรวันนี้ลิ้นเปลี้ย ยังไม่เห็นหัวอุ้ยตกใจเอ้ยโอ้ GR แต่คนละใบฮัลโหล ฮัลโหลไม่นะ ลิงก์นี่คือแบบออกบ่อยมากนะแต่ว่าไม่ครบนะฮะ GR แบบขยันออกเหลือเกินแต่ว่าการ์ดในเด็กไม่ครบแล้วก็ GR ต้องให้2ใบเกือบทุกอันเลยคือแบบ กำหมัดแน่น เอ้ยโอ้โห และออกมาแต่ รอยัลคาโรยัลชาโดไม่ออก โอ้โหเนโอจุกจุก โอ้โหจุกจุกเนโอ2แล3แลโอ้โหเกินไป เกินไป ปะ ใช้ซองฟรีก่อนละกันนะครับได้อีก40รอบ40ซองดูดิ ว่าจิตใจมันจะขนาดไหนนะจิตใจของมันจะดรัมขนาดไหนนะจิตใจจะดรัมขนาดไหน มา โอ้โหไม่การันตี3แลให้ด้วย โอ้โห2แลเอามาไปแรกเลยโอเค ลุ้นแต่หลุดเลทเท่านั้นโอ้โห2แลมา2ใบ นกเบฟกับตัวจั่วของลูอาร์ต ถือว่าเบฟออกมาเยอะนะแต่ก็ ครับได้ จะได้ GR ฮัลโหล โอ้ เกินปุ้ย ยังไม่มาอีก โอเคลูอาร์ตมาอีกใบ ของใช้ลูอาร์ต ของใช้เบรฟ โอ้มาหลุดเลทมาหลุดเลทมาหลุดเลทมา โอเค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  สวยๆดิ อ๋อโดนย่อยแน่ ตอนนี้ก็จะมี 10,000 เพชรพอดีเอ้ย 10,000 GR พอดีนะเพราะว่า ย่อยเกลาทีนนะฮะไม่ใช่เกลาทีนด้วยชื่ออะไรเนี่ย นายชื่ออะไรเราจำชื่อนายไม่ได้แล้ว เรา <laughs> ตอนนี้เราจำชื่อได้แต่ NLK <laughs> โอเค 3แล มันก็ต้องมาแหละ มันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยนะ โอ้โห เกินไป โอเค ตัวเล่นอันใหม่ โอ้โห ถ้าแบบไม่ออก GR เลยนี่แบบไม่ได้นะ คืออย่างน้อยต้องออกอย่างละใบนะ โอ้ อันใหม่ คือทั้งฟรีทั้งอัพทั้งได้อัพบิทต้องออกอย่างละใบนะ ไม่งั้นเจ๊งนะฮะ ไม่งั้นคือเดือนนี้เล่นไม่ได้เลยนะ อือหือ จุกจุก อือหือ แย่แล้ว แย่แล้วทุกท่าน เอ้ย มา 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 โอ้โห มาทั้งคู่เลย โอ้โห สวยแล้ว <laughs> เหลืออีก20ซองเท่านั้นนะฮะ แล้วเราจะไปลุ้นหวยแวนกันแทนนะฮะ ลุ้นหวยเพื่อได้มาต่อทุนมาต่อ <laughs> ได้รางวัลที่1ได้รางวัลที่2มาต่อทุนนะฮะ 2 3 มันก็ต้อง3แหละ มันเต็มตู้เลยนะ 3แลเนี่ย จะฟรีเดสหรือจะแดกอบิสก็ได้มาสบายหนึ่งก่อน โอ้โห โอ้โห เข็มปึด โอ้ โอเค แต่มันคราฟได้ไง อย่าได้ GR มากกว่า เอื้อ โอ้โห เกมเค็มเค็ม เอ้ย Last Wonder มา หมดตู้ ฟอยด้วย เป็นไงล่ะ อัดหน้าเราไปเลย แม่ โอ้โห เกินไป ครึ่งตู้ ไม่ครึ่งตู้สิ 50 ซอง 48 43 ซอง อันนี้คือหมดแล้วนะ คือคุณพ่อไม่คิดว่าเดือนนี้จะมีรอยัลกับชาโดว์ คุณพ่อคิดว่าจะเป็นอันอื่น จะมีแค่แบบ4แคลนอะไรพวกนี้ก่อน แล้วค่อยอีกเดือนนึงค่อยเป็นชาโดว์ไง แล้วแบบ โอ้โห ไม่ทันแล้วมาประกาศสิ้นเดือนแล้วจ้า เก็บของไม่ทันจ้า แล้วคือเดือนที่แล้วอ่ะใช้เยอะด้วยไง คือมันใช้2เดือนติดอ่ะ ก็โอเคจ้า บายบาย ลาก่อน มาหลุดเลทมา ดาวตก1ใบท้วน โอ้มาครบเลย ครบหมดตู้ คือตอนเนี้ยถ้าได้ทั้งฟรีเดสแล้วก็ทั้งแดกอบิสรีตู้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่คุ้มนะฮะ ต้องเปิดให้ได้ทั้ง2ใบแล้วค่อยรี เท่านั้นเลย คือแบบ รีระหว่างทางไม่ได้แล้ว ไม่คุ้ม คือ โอ้โห มันออกอย่างเงี้ย ดักซ่า คือมันออกอย่างเงี้ยทำให้มันเล่น ทำให้มันรีตู้ไม่ได้ เพราะว่าเราลงทุนไปเยอะแล้วกับตู้นี้นะฮะ จบกัน ไป เราไปลุ้นหวยข้างบนกันต่อ ไอ้หวยเนี่ย skip ได้ก็ skip ไปเลยเถอะ คุณพ่อไม่อยากจะเสียเวลาดูมันเท่าไหร่ เปิดได้6ครั้ง โอเค ไม่ต้อง skip แล้ว เปิดได้6ครั้ง มา นั่นน่ะ skip ได้เลย ไม่มีรางวัลที่1แน่นอน เพราะรางวัลใหญ่มันจะหมุนเร็วนะฮะ หมุนหลายรอบ รางวัลที่5 รางวัลที่4 รางวัลที่5 รางวัลที่4 รางวัลที่5 ไงเห็นไหม โอเค เจ๊งชัย เจ๊งยับ จริงๆก็คุณพ่อสามารถ craft ถ้า craft ได้ตอนนี้น่าจะ craft craft ฟรีเดสมาก่อนนะ น่าจะคุ้มสุด เพราะว่าอย่างน้อยฟรีเดส1ใบมันยังเล่นได้ โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ หมดเวลา ตู้เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันเถอะ ก็ เจ๊งนะฮะ เป็นอีกเดือนหนึ่งที่เจ๊งชัย ไม่ออก GR เลย เกินไป ครึ่งตู้ไม่ออก GR เกินไป ก็อาจจะเล่นไปก่อน เล่นเล่นไปก่อนเรื่อยๆ เปิดหาได้ซองมาก็เปิด หาได้ซองมาก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เจ๊ง อย่างที่บอกนะ วันนี้ดวงดีไปแล้วกับคานาวหรือโนนะฮะ ต้นเดือน ต้นปี ต้นคลิป อันนี้เลยเกลือจาด เกลือจาดนะฮะ อันนี้ได้สลงสลีปมาปลอบใจ เอาสลีปมาปลอบใจหน่อยสินะ โอ้โห โนเจ็ดแซดก็ไม่ได้สบายเลยเนาะ อาชาเนี่ยได้เกินไม่ได้เล่นของไม่มีนะฮะ ไม่ครบ ก็ dark อ่ะไม่ขึ้น โอเค โอเคก็15 นาทีเองก็น่าจะประมาณนี้นะ ไม่ได้มี คือมันยังจัด deck ไม่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวคุณพ่อต้องไป craft เยอะมากทั้ง GR ทั้งอะไรพวกนี้อีกก็ เดี๋ยวไว้ ถ้าเล่นได้ถ้าแบบฟรีเดเดียวมันพอไหวก็เดี๋ยวแล้วมันเล่นแล้วเข้ามือเดี๋ยวลองอัดคลิปไฟมาให้ชมกันละกันนะครับ โอเค วันนี้ก็จะ ประมาณนี้นะฮะ สั้นหน่อยนะ เพราะว่า อย่างที่เห็นนะมันเกลือเกลือนะแบบโอ้ โอเคถ้าน้องๆน่าจะดวงดีกว่านี้นะฮะ เพราะว่าดวงพ่อหมดไปแล้ว กลับมาเวอร์สแนปเมื่อเช้า โอเควันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ถ้าได้อะไรเปิดได้ดีกว่านี้ คอมเมนต์ข้างล่างได้นะ มาขิงกันได้เต็มที่นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ